สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้า turtle นะครับ เป็นเจ้าเต่าทะเลจากทะเลลึก แทนนี่ลักษณะกล่องเป็นอย่างนี้ เราซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ที่ตลาดนัด โอ้ มีไฟเทคด้วย ไฟเทค คนถอยไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ก็น่ารักดีนะ ตัวนี้ก็ซีบรา ม้าลาย นี่มีม้านี่ด้วย ม้าตัวนี้ก็ช้าๆด้วยหูอย่างช้าเลย นะ โคตรช้าเลยนะครับ ตัวนี้ Lady Bus โอ้มีเพลงด้วยครับ มีเพลงมีไฟ อ่า แล้วก็ตัวต่อไป พอเพโท ตัวนี้ Dinosaur นี่ตัวนี้ Brachiosaurus เป็นแบบมีปีกด้วยนะครับ แล้วก็ Rabbit กระต่าย กระต่ายนี่ต้องช่วยยกนะครับ มันถึงจะไป โอเค